อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ ห้าสิบหก ผู้สูงส่งแต่กำเนิด นี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่มโหฬาร เนื่องแน่นไปด้วยจิตวิญญาณแสงสว่างแปลบปลาบ ตำหนักระรานตาราวกับราชวังแห่งสวงสวรรค์ บนโลกมนุษย์ มีสัตว์มงคลนั่งคำรามเฝ้าอยู่หน้าประตูเมือง ท่านพ่อสังหารลูกของปี่เซียที่มีเลือดค่อนข้างบริสุทธิ์ตัวหนึ่ง นี่ก่อหายนะครั้งใหญ่ชายหนุ่มวัยรุ่นที่องอาจกล้าหาญเดินไปเดินมาในตำหนักอย่างกระวนกระวาย ณ คฤหาสน์ที่พำนักอาศัยของกษัตริย์มีหมอกควันปกคลุม วิหกล้ำค่าแผดร้องบนฟากฟ้าของราชวัง ทอแสงเจิดจ้าพร่าตาเป็นสาย ใจกลางรัฐมีทะเลสาบใสสะอาดน้ำหลั่งไหลไปทั่วสี่ทิศ สวนหย่อมกว้างใหญ่ทัศนียภาพงดงาม นี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ท่วมท้นไปด้วยจิตวิญญาณหวังว่าท่านพ่อจะเร่งถอยออกมาจากสงครามร้อยเผ่า สตรีงดงามที่อุ้มทารกขมวดคิ้วมีสีหน้ากังวล สารถึงเมืองจักรพรรดิแล้วเจ้าจะพูดอะไรก็สายไปเสียแล้ว แขนข้าทายาทของปี่เซียคงเป็นเรื่องราวเมื่อหลายวันก่อนแล้ว เรื่องที่ควรเกิดตอนนี้ก็เกิดขึ้นหมดแล้ว บุรุษหนุ่มกำหมัดทั้งสองข้างไว้แน่น คิ้วขมวดเป็นปมในตาปรากฏสายฟ้าภายในตำหนักสั่นไหวฟ้าคำราม ทารกที่นอนหลับอยู่ลืมตาที่ไร้เดียงสาขึ้น ไม่รู้เพราะเหตุใด อย่าทำให้ลูกตกใจ สตรีงดงามกล่าว ระยะนี้ช่างทรมานเสียจริงไม่ได้สนใจห้าวเอ๋ยใยเขาจึงเอาแต่นอนเช่นนี้ แต่ข้าในตอนนี้กลับรู้สึกถึงกลิ่นอายอักขระในตัวเขาล่ะ บุรุษหนุ่มหันกลับมาเอะท่านก็สัมผัสได้หรือข้าก็คิดว่าเป็นการกำหนดรู้ที่ผิดไปเสียอีก เขายังเยาว์นักทำไมในร่างกายจึงปรากฏอักขระกันล่ะ สตรีสาวงุนงง หรือว่าบุรุษร่างกำยำลืมตาขึ้นอย่างดุดัน สายฟ้าสองสายพุ่งออกนอกหน้าต่าง ทำให้เหล่าปักษามงคลแผดร้องอย่างตกใจและบินจากไปอย่างรวดเร็ว เจ้าคิดอะไรออกอย่างนั้นหรือ สตรีรูปโฉมงดงามเอ่ยถามผู้แข็งแกร่งสูงสุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มีบางส่วนที่สุดท้ายสามารถก่อกำเนิดกระดูกวิเศษ มีร่องรอยบรรพกาลของตนปรากฏขึ้นและมีเคล็ดวิชาโบราณเป็นของตัวเอง บุรุษหนุ่มพูดด้วยเสียงกึกก้องกังวาน จากนั้นก็กล่าวอย่างตื่นเต้นว่า และมีบางคนที่เกิดมาพร้อมกับกระดูกล้ำค่าโบราณ เช่น นกครุฑสีทอง และโหวเลือดบริสุทธิ์ สืบทอดต่อกันมาเคล็ดวิชาล้ำค่าเพียงพอที่จะอหังการต่อทุกสิ่ง ยกย่องว่าเป็นกระดูกขั้นสูงสุดก็ไม่ถือว่าพูดเกินไป หญิงสาวรูปโฉมงดงามได้ฟังดังนั้นก็ตกใจ เผยแววตาเหลือเชื่อ มองทารกน่ารักในอ้อมอก ตื่นตระหนกจนมือสั่นระริก ให้ข้าพิจารณาอย่างจริงจัง สักครา ชายหนุ่มเด็ดขาดมาก เดินย่างสามขุมเข้ามา ทารกประหลาดใจมาก ไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำอะไร เขากระพริบตาปริบๆ อ้าแขนเล็กๆ นั่นอย่างสบายใจ ด้วยอยากให้พวกเขาอุ้ม หลังจากที่พินิจพิเคราะห์แล้ว ชายหนุ่มก็ตกตะลึงนิ้วมือกำลังสั่นเทา เขาที่ปกติจะสุขุมและกล้าหาญกลับพูดจาไม่คล่องแคล่ว เขากล่าวว่า กระดูกขั้นสูงสุดโดยกำเนิด นี่หมายความว่าอย่างไรในภายภาคหน้าเด็กคนนี้สามารถทัดเทียมได้กับอสูรบรรพกาลสถานฟ้า สามารถประลองกับนกครุฑสีทอง โหวที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ไร้มลทินต่อไป เคล็ดวิชาล้ำค่าโบราณที่มีเฉพาะตัวจะสะเทือนไปทั่วปฐพี ถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หญิงสาวอุ้มทารกกลับมาจากนั้นจุมพิตลงใบหน้าแดงก่ำของเขาอย่างอ่อนโยน ในตาเปล่งประกายพร่างพรายพลางพูดว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นกระดูกขั้นสูงสุดหรือไม่ เขาก็เป็นบุตรของเราจะต้องเติบโตอย่างมีความสุข หลายวันต่อมามีข่าวมาจากสงครามร้อยเผ่า ปี่เซี่ยโต เต็มวัยตัวนั้นถูกทำร้ายอย่างแสนสาหัส มันคลุ้มคลั่งเพราะร่างกายอาบเลือด ฆ่าล้างผลาญไปทั่วสนามรบกว้างใหญ่ ไม่มีใครสามารถต่อกรกับมันได้ แม้รอบกายของปู่สิบห้าจะเต็มไปด้วยมือดีก็ไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ เขาถูกไล่ล่านับสิบหมื่นลี้ และถูกฉีกแขนขาดไปหนึ่งข้าง กระดูกหักเกือบทั้งร่างกาย สุดท้ายเขาก็ได้รับการช่วยเหลือใช้กระดูกล้ำค่าของอสูรบรรพกาลหลายชิ้นวางเป็นค่ายกลวิเศษขึ้นมา ในที่สุดจึงสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ แต่ที่เหลือก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรต่อไป เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสรอดหรือไม่ก็พูดยาก สุดท้ายก็หายสาบสูญไป เช่นนี้ไม่รู้เป็นตายร้ายดี ไม่กลับมาที่เมืองหลวงอีกเลย ไม่ได้ข้าจะต้องออกไปตามหาท่านพ่อ เมื่อบุรุษหนุ่มทราบข่าวก็ลุกพรวดพราดขึ้นมา ตัดสินใจจะมุ่งไปยังดินแดนทางใต้ ตระกูลได้ส่งมือดีจำนวนมากออกไปตามหา และจักรพรรดิก็มีพระราชโองการ ให้เหล่าสามารถราชของแต่ละเส้นทางออกเสาะหาและช่วยเหลือ หากท่านออกไปจะช่วยอะไรได้ หญิงสาวเกรงว่าสามีจะมุทะลุและฝ่ายันตรายออกไปหาปี่เสียตัวนั้น ท่านพ่อจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรไม่รู้ ไม่ว่าอย่างไรข้าก็จะออกตามหาอย่างสุดความสามารถ บุรุษยืนหยัดจะไปให้ได้ หญิงสาวรูปโฉมงดงาม รู้นิสัยของสามีดี เรื่องที่ตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนใจเด็ดขาด แต่ด้วยเป็นห่วงว่าเขาจะไปหาปี่เสียน่ากลัวตัวนั้นจึงพูดว่า ข้าจะไปกับท่านด้วยมีเคล็ดวิชาล้ำค่าสองชนิด ที่จะต้องให้เราสามีภรรยาร่วมมือกันสำแดงอิทธิฤทธิ์จึงจะบรรลุขั้นสูงสุด และมีอานุภาพยิ่งใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ไม่ได้เจ้าต้องดูแลห้าวเอ๋อนะ ชายหนุ่มปฏิเสธ ข้าจะวางใจได้อย่างไร หญิงสาวส่ายหน้าและกล่าวด้วยสีหน้าอ่อนโยนว่า วงตระกูลมีผู้คนมากมายถึงเพียงนี้จะดูแลเสี่ยวห้าวได้ไม่ดีอย่างนั้นหรือ นอกเสียจากว่าอสูรบรรพกาลตีเมืองแตก มิเช่นนั้นใครเล่าจะกล้ามาก่อจลาจลในตำหนักแห่งกษัตรีของเรา เมื่อชายหนุ่มคิดพิจารณาแล้วก็เห็นว่ามีเหตุผล เขาได้แอบบอกกล่าวเรื่องราวของสือห้าว ที่ภายในร่างกายมีกระดูกขั้นสูงสุดแก่ชายชราผู้สำคัญในตระกูลสองคนแล้ว คิดว่าพวกเขาคงจะปฏิบัติต่อเขาเชกเช่น วัตถุล้ำค่าขึ้นหายากคงจะไม่เกิดเรื่อง เรื่องนี้ถือเป็นความลับขั้นสุดยอด เพราะมีผลกระทบเป็นอย่างมาก ลักษณะภายนอกมีเพียงสือยี่ผู้เดียวก็เพียงพอแล้ว เพราะเขามีลูกตาดำสองดวงแต่กำเนิด เพียงแค่เผยหน้าออกมาก็จะรู้ แต่สือห้าวกลับไม่สามารถค้นพบได้ง่าย นอกจากจะเป็นผู้ที่ใกล้ชิด ซึ่งสามารถสัมผัสจากในระยะที่ใกล้ได้ ดังนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะแพร่งพรายออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นรับรู้และนำไปสู่การเสียชีวิตก่อนวัยอันควร น้องสิบเอ็ดและน้องสะใภ้พวกเจ้าจะออกเดินทางไกลหรือพวกเจ้าไม่ต้องทำเช่นนี้หรอก ตระกูลมีมือดีมากมายจะต้องพาท่านปู่สิบห้ากลับมาได้อย่างแน่นอน นั่นสิพวกเจ้าอย่ากังวลไปเลย สวรรค์เมตตาคนดีท่านปู่สิบห้าจะต้องไม่เป็นอะไร คนในตระกูลช่วยกันห้ามปรามแต่สองสามีภรรยาก็ยังยืนหยัดที่จะออกเดินทาง น้องสิบเอ็ดเจ้าวางใจเถิด พวกข้าจะดูแลสือห้าวเองให้เขาใกล้ชิดกับยี่ร่อบ่อยๆ เมื่อเติบใหญ่มาสองพี่น้องร่วมกันปราบแปดทิศกำราบหมื่นชนเผ่า หญิงสาวที่แต่งงานแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม นางมีรูปโฉมที่โดดเด่นเป็นมารดาของสือยี่ มุมปากยกขึ้นเมื่อยิ้ม เผยฟันสีขาว เงาวับ แลดูอบอุ่นมาก มีบุตรชายที่มีพรสวรรค์อันฟ้าประทาน มีตำแหน่งสูงศักดิ์ในตระกูล ขอบคุณพี่สะใภ้มากเจ้าค่ะ มีเพียงผู้อาวุโสไม่กี่คนช่วยดูแลก็เพียงพอแล้ว รบกวนพวกท่านมากไปคงไม่ดี สองสามีภรรยากล่าวขอบคุณ น้องสะใภ้พวกเจ้าเกรงใจกันเกินไปแล้ว พวกเราต่างก็เป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าพูดเช่นนี้เลย หญิงสาวที่แต่งงานแล้วกล่าวอย่างอ่อนโยน ในที่สุดคู่สามีภรรยาก็เริ่มเดินทางออกจากประเทศเก่าแก่ มุ่งหน้าไปยังสนามรบร้อยเผ่า ยี่เอ๋อต่อไปเจ้ากับเสี่ยวห้าวต้องสนิทกันไว้นะ พรสวรรค์ของเขาไม่ธรรมดา เมื่อเติบใหญ่จะเป็นมือขวาของเจ้า เมื่อกลับมายังตำหนักของตน หญิงสาวที่แต่งงานแล้วก็กล่าวกำชับกับบุตรชายที่มีลูกตาดำสองดวง ขอรับเด็กอายุสามขวบสุขุมมาก อากับกิริยาของเขาห่างไกลจากอายุมาก คนในตระกูลและข้าทาสบริวารทั้งหลายต่างช่วยกันดูแลสือห้าว จึงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นอกจากไม่กี่วันแรกที่เขาร้องเอะอะโวยวาย เพราะคิดถึงบิดามารดา แต่หลังจากนั้นก็ว่านอนสอนง่าย หลายวันผ่านไปมารดาของสือยี่รับเอาสือห้าวไปที่พักของตนมองเห็นแสงวิเศษในดวงตาของบุตรชาย จ้องที่เด็กทารกอย่างไม่กระพริบตา ยี่เอ๋ยใหญ่เจ้าจึงจดจ้องน้องชายอยู่อย่างนั้นล่ะ นางจึงเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจว่า เขาไม่ธรรมดาภายในร่างกายมีกระดูกชิ้นหนึ่ง ปรากฏอักขระลึกลับซับซ้อนพิศวงยากที่จะคาดเดา สือยี่กล่าวอยากเยือกเย็น หญิงสาวที่แต่งงานแล้ว ตะลึงพรึงเพริด นางรู้ดีว่าลูกของตนนั้นเหนือมนุษย์ มีลูกตาดำสองดวงเป็นลักษณะพิเศษของผู้วิเศษหรือเทพเจ้าครั้งบรรพกาล สามารถมองทะลุบ่อเกิดของสรรพสิ่งได้ ทันใดนั้นนางก็หวาดผวานึกถึงอะไรบางอย่างได้ขึ้นมาฉับพลัน เอ่ยถามอย่างรีบร้อนว่า เจ้าบอกว่าในร่างกายมีกระดูกชิ้นหนึ่งที่ปกคลุมด้วยอักขระโบราณอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว ขอรับ เด็กชายกล่าวอย่างเรียบนิ่ง กระดูกขั้นสูงสุดโดยกำเนิด หญิงสาวสั่นเพิ่มในทันทีนางนึกถึงตำนานเก่าแก่นั่น และสั่นสะท้านอย่างอดไม่ได้ เป็นเวลานานที่สีหน้าของนางเดี่ยวดีเดี่ยวร้าย จ้องมองไปยังทารกที่ใสซื่อบริสุทธิ์อย่างมองแล้วมองอีก ในตาฉายแววชั่วร้ายเพียงครู่ จากนั้นก็หันกลับไปกำชับกับบุตรชายว่า ห้ามบอกใครเด็ดขาด เด็กชายพยักหน้าและไม่ได้พูดอะไร ผ่านไปหลายเดือนอย่างทันทีทันควัน สือห้าวยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักเพียงพริบตาก็อายุ แปดเก้า เดือนแล้ว เขาสามารถย่างเดินได้นานแล้ว อีกทั้งยังเปิดปากพูดดวงตาโตมีชีวิตชีวาขาวสะอาดงดงาม ราวกับตุ๊กตากระเบื้องเคลือบผู้ใดพบเห็นต่างก็เผลอหยิกแก้มอย่างอดใจไม่ได้ ในช่วงเวลานี้หญิงสาวที่แต่งงานแล้วดีต่อเขามาก ราวกับลูกในไส้ สุดท้ายก็นำเขาไปยังตำหนักของตนเสียเลย และเลี้ยงดูไปพร้อมกับสือยี่ ท่านป้าขอรับข้าอยากออกไปดูนกกระเรียนขนแดงที่สวนยอม อาหมันบอกว่ามันสวยงามมาก ทั้งตัวแดงสด ดุจเพลิง เสียงร้องก็ไพเราะเสนาะหู เจ้าตัวเล็กเอ่ยพลางกระพริบตาปริบปริบแผ่ขนตายาวสั่นระรัวน้ำเสียงเวลาพูดนั้นอ่อนโยน พร้อมด้วยเสียงอ้อแอ้ทั้งน่ารักและไร้เดียงสา เด็กอายุปูนนี้ยังพูดได้ไม่คล่องแคล่ว เดินก็ค่อนข้างลำบาก แต่เขากลับไม่มีปัญหาเลย อาหมันนั่นเป็นเด็กผู้หญิงจากชนชั้นต่ำ อย่าไปฟังเขาพูดอะไรไร้สาระ ต่อไปป้าจะพาเจ้าไปดูนกหลวนเจ้าแห่งนกยูงห้าสี หญิงสาวกล่าว อาหมันเป็นพี่สาวที่ดีคนหนึ่ง มีจิตใจดีและงดงามมาก เขาชอบเล่านิทานให้ข้าฟังบ่อยๆ เป็นคนดีเชียวล่ะ ขอรับ สือห้าวกระพริบดวงตาโตและกล่าวอย่างจริงใจ เอาล่ะ หลังมื้ออาหารก็ไปดูนกกระเรียนขนแดงกันนะ รอสักระยะหนึ่งข้าค่อยพาเจ้าไปดูนกหลวนและเจ้าแห่งนกยูงห้าสี หญิงสาวเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ท่านป้าใจดีที่สุดเลยขอรับ เจ้าตัวเล็กแหงนหน้าขึ้นสองมือกอดอก ในตาเปล่งประกายเผยสีหน้ามีความหวัง จากนั้นเขาก็หันหลังแล้วพูดว่า ท่านพี่ตอนนี้พวกเราไปลานหลังตำหนักกันเถิด ขอรับ ตรงนั้นมีเด็กๆเยอะแยะเลย ไม่ไป สือยี่ปฏิเสธนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนั้น อายุยังเล็กยังน้อย กลับนิ่งดุจก้อนหิน บำเพ็ญ อักขระกระดูกอย่างเงียบๆ อ๋องั้นข้าไปเล่นแล้วนะ ขอรับ เจ้าตัวเล็กวิ่งออกไปที่ลานด้านหลังที่อยู่ห่างไกลอย่างโซเซ ไปเล่นกับลูกๆของข้าทาสทั้งหลายเขาหัวเราะอย่างมีความสุขอยู่ตรงนั้น เจ้าตัวเล็กงดงามน่ารักและจิตใจดีไม่เคยรังแกเด็กของชนชั้นต่ำและมักจะมาเล่นกับพวกเขา จึงทำให้คนในเมืองตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ต่างก็รักใคร่เอ็นดูเขาเป็นอย่างมาก หลายวันต่อมาหญิงสาวพาสือยี่และเจ้าตัวเล็กออกจากตำหนักแห่งกษัตริย์ รถม้าเคลื่อนออกไปยังจวงหยวนเพื่อไปดูทายาทของปักษาเทพเจ้าอย่างนกหลวนและนกยูงห้าสี ท่านป้าขอรับนกหลวนอยู่ที่ใดขอรับ เจ้าตัวเล็กเอ่ยถามอย่างสงสัย ในขณะเดียวกันก็ไม่เข้าใจหลังจากมาถึงจวงหยวนแล้ว พวกเขาก็เข้าสู่ราชวังใต้ดินโดยตรง อีกสักครู่ก็เห็นแล้ว หญิงสาวพูดด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก หลังจากที่มาถึงตำหนักลับห้องหนึ่ง นิ้วของหญิงสาวก็มีอักขระปรากฏขึ้นเป็นสาย เมื่อกดลงไปบนร่างของเจ้าตัวเล็ก กระดูกล้ำค่าในร่างของเขาก็ส่องแสงทำให้มันมลายหายไป ไม่ได้สลบสนแต่อย่างใด สมกับเป็นกระดูกขั้นสูงสุด หญิงสาวในตายิ่งลุกเป็นไฟต้องเข้าใจว่ากระดูกล้ำค่าเพิ่งจะเริ่มเจริญเติบโตเท่านั้น เมื่อนางปรบมือก็ปรากฏเงาขึ้นในที่ไม่ไกลราวกับวิญญาณเข้ามาประชิดอย่างเงียบเชียบ จากนั้นหิ้วเจ้าตัวเล็กแล้วกดลงไปบนเตียงที่เย็นเฉียบ ท่านป้านี่ท่านจะทำอะไรขอรับ นี่เป็นเด็กที่อายุเพียง แปดเก้า เดือน เด็กคนอื่นๆยังไม่รู้ประสีประสาและเขาจิตใจดีมาก เอ่ยถามด้วยความไม่เข้าใจ ดาบสีเงินสวยงามฟาดลงมาพร้อมกับลำแสงที่ทำให้มึนเมาผ่าหน้าอกของเจ้าตัวเล็กออก เลือดสดพุ่งออกมาฉับพลัน ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มแสงศักดิ์สิทธิ์ขมุกขมัว ท่วมท้นด้วยความน่าพิศวงอันเป็นที่สุด อักขระไม่มีที่สิ้นสุดส่องแสงพร่างพรายอยู่ตรงนั้นอย่างไม่หยุดหย่อน เจ็บ เจ้าตัวเล็กร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด ในตนเปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัว ไม่คิดเลยว่าจะถูกปฏิบัติเช่นนี้ เขายังเป็นเด็กอายุเพียง แปดเก้า เดือนจะรู้อะไร ทำให้มันสลบไม่ได้ช่างวุ่นวายเสียจริง หญิงสาวเอ่ยอย่างเยือกเย็น ด้านข้างเป็นเด็กคนหนึ่งสือยี่มองดูอย่างเงียบๆไม่พูดไม่จา สิ่งที่ทำให้สงสัยคือเขายังเป็นเด็กอายุสี่ขวบจริงหรือ เลือดสดหลั่งรินใบหน้าของเจ้าตัวเล็กซีดเซียว ดวงตาไร้ความรู้สึกร้องด้วยความเจ็บปวดไม่หยุดร้องโหยหวนจนน้ำตาจะเป็นสายเลือด ห้ามให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันเด็ดขาด ข้าตรวจสอบในตำรากระดูกที่มีเพียงฉบับเดียว บันทึกว่าการปลูกถ่ายอวัยวะเช่นนี้สามารถทำสำเร็จได้ บุตรของข้ามีลูกตาดำสองลูก กำหนดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ล่า หญิงสาวตะโกนด้วยความตื่นเต้น ท่านป้า เจ้าตัวเล็กแหงนหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา ยื่นมือเล็กๆ คู่นั้นออกมาอ้อนวอนหมายอยากบรรเทาความเจ็บปวดพวกนี้ ทว่าหญิงสาวเพิกเฉยไม่สนใจใบหน้าเยียบเย็นมาก เพียงแค่เร่งเงาดุจวิญญาณให้ระมัดระวัง ห้ามให้กระดูกขั้นสูงสุดสูญสิ้นพลังชีวิต เรียบร้อยแล้ว ในที่สุดเงาดำก็เปล่งเสียงทุ้มต่ำราวกับสัตว์ประหลาดคำราม ควักแหล่งกำเนิดแสงออกมาจากหน้าอกของเจ้าตัวเล็ก มีพลังเวทมนต์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เพิ่งจะเจริญเติบโตก็ทำให้คนอกสั่นขวัญแขวน กระจายแสงศักดิ์สิทธิ์อย่างไร้ที่สิ้นสุด ส่องสว่างไปทั่วตำหนักลับ ยี่เอ๋อตาเจ้าแล้วเจ้าต้องทนให้ไหว หญิงสาวกำชับเด็กอีกคนอย่างตื่นตระหนก เด็กชายพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร เขาอเนกายนอนลงบนเตียงหยก มีดสีเงินกรีดผ่านไป เลือดหลั่งรินลงมา หน้าอกของเขาถูกกรีดออก เจ้าระวังหน่อยห้ามเกิดข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย หญิงสาวในตาโหดเหี้ยมเอ่ยกับเงาสีดำตนนั้นด้วยความสงสารลูกของตน บนเตียงเย็นเฉียบที่อยู่ด้านข้าง เจ้าตัวเล็กหน้าซีด เผือกและทรมาน ดวงตาโตเอ่อล้นน้ำตาทุกครั้งที่แพขนตายาวกระพริบ ก็จะมีน้ำตาริบระยับเกลือกกลิ้งลงมา เขากางแขนเล็กอย่างยากลำบาก ราวกับอยากไขว่คว้าความอบอุ่น เอ่ยอ้อนวอนด้วยเสียงสั่นว่า ท่านป้า หญิงสาวกวาดสายตามองค์เขาอย่างเย็นชาราวกับมอง แต่ไม่เห็น หันกลับไปมองที่อีกเตียงหนึ่ง ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความรักใคร่ น้ำเสียงอ่อนโยนเป็นอย่างมากเอ่ยเสียงเบาว่า ยี่เอ๋อเจ้าจะต้องอดทนให้ได้ในภายภาคหน้าดินแดนแห่งนี้ก็จะเป็นของเจ้า เพราะว่าเจ้าคือผู้สูงส่งแต่กำเนิด ด้านข้างเจ้าตัวเล็กที่สูญเสียกระดูกขั้นสูงสุด นอนอยู่บนเตียงเย็นเฉียบเพียงลำพัง ใบหน้าซีดเซียวเต็มไปด้วยน้ำตา ค่อยๆหมดสติ บ่นพึมพำว่า ท่านแม่ ช่วงที่เจ็บปวดที่สุด เขากำลังร่ำร้องหาครอบครัวที่แท้จริงของเขาอย่างเจ็บปวด